นึกว่าใคร นางตัวซวยนี่เอง
ไปเถอะค่ะ
ทำไม รับไม่ได้ด้วยไงที่ฉันพูดความจริง ตั้งแต่แกเหยียบเข้ามาในบ้านก็มีแต่เรื่องซวยๆเกิดขึ้นทั้งนั้นนั่นแหละไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใคร
ใจเย็นๆก่อนนะเอม ที่นี่มันโรงพยาบาลนะ ไม่อายเขาหรอ แล้วรู้หรือยังว่าอยู่ห้องไหนเนี่ย
รู้ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะออกไปซื้อกาแฟกัน อยากได้อะไรก็ไลน์มาหาพี่นะ
ขอบคุณค่ะ
ส้ม ผมต้องขอโทษแทนน้องเลยนะ อย่าไปถือสาเอมเขาเลยเอมเขาเป็นแบบนี้แหละ
ค่ะ คุณเอมคะคุณแม่รออยู่
เป็นไงบ้างคะคุณแม่
ปลอดภัยดีจ้ะลูก
ต้องเป็นอย่างที่เอมคิดแน่ๆ
เอม เอมพูดเรื่องอะไรลูก
เมื่อกี้เอมเดินสวนกับนางตัวซวยตรงทางเดิน มันนั่นแหละทำให้คนทั้งบ้านเดือดร้อนกันไปหมด
เอม พูดอะไรย่าได้ยินนะ
เอมก็ตั้งใจพูดให้คุณย่าได้ยินอยู่แล้วค่ะ ทุกคนลองคิดดูดีๆสิคะ ตั้งแต่นางส้มพอมย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านบ้านเราก็มีแต่เรื่อง
เอมไม่พูดอย่างนั้นสิลูกไม่น่ารักเลยอ่ะ
ทำไมคะ เอมจะพูดยังไงก็ไม่มีใครสนใจเอมอยู่แล้วนี่คะ ใครจะไปดีงามเหมือนนางส้มพอล่ะคะ ยังไงเอมก็ไม่เคยน่ารักในสายตาทุกคนอยู่แล้ว ใครจะดีงามเหมือนนางตัวซวยนั่นล่ะคะ
นี่พอกันที ถ้าในบ้านจะมีใครเป็นตัวซวยก็คือคนที่นั่งนั่งนอนนอนไม่ยอมทำมาหากินแล้วก็ผลาญสมบัติเล่นไปวันๆเท่านั้นแหละ
นี่คุณย่าเห็นมันดีกว่าเอมเหรอคะ
ฉันไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
แต่ใครๆก็รู้ว่าเป็นเอมอะ
ดีแล้วที่รู้ตัว
คุณย่า
ทำไม
ทำไมคุณย่าทำแบบนี้อะคะ
ทำไม
เดี๋ยวเอม
ทำไม
เอมออกมาก่อน
เอมไปข้างนอกกัน เอม เอม หมาบ้า
ขอโทษด้วยนะคะคุณแม่